สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้นะคะ บอกได้เลยว่าด่วนๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะเซียนซองได้รับสายด่วนนะคะตัวเลขแนวทางด่วนๆของปู่ซุ่มเงียบมาฝาก แนวทางรัฐบาลไทยงวดวันนี้นะคะหนึ่งมีนาคมสองห้าหกแปดค่ะ ปู่ซุ่มเงียบสั่งอัดหนักๆล่างอย่างเดียวนะคะสองเลขสองหางนี่นะคะติดไว้ไม่เสียใจวสันมีเฮแน่งวดนี้วสันเอเอาจังใดก่อนที่เฮาสิไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันนะคะคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนเขามาแล้วนะคะเซียนส่องฝากทุกท่านทุกคนซอยกันกดถูกใจนะคะกดไลค์กดแชร์กันก่อนค่ะเพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วผู้ใดสามารถคอมเมนต์ได้เซียนส่องฝากคอมเมนต์มาบอกแนวว่าตัวเลขที่ปู่ซุ่มเงียบนะฟันธงในคลิปนี้เนี่ยเลขล่างเนี่ยมันเป็นตะคือเป็นตะมาบอคุณพ่อคุณแม่ชื่นชอบบอคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความเห็นซึ่งกันและกันเนาะพ่อให้เซียนส่องได้ไปจอบอ่านถ้ามีคนคิดเห็นคือกันหลายๆคนหนนะจะได้ติดไว้แน่จักหน่อยหาโชคหมานนำกันสันดีคุณพ่อคุณแม่เออ <laughs> ตื่นเต้นอีกแล้วนะคะมือนี้นะคะบอกเลยว่าที่แรกอ่ะตองวดมาคิดว่าเออจะขอหยุดพักแน่เนาะเพราะว่างวดนี้กะสัญจรค่ะคุณพ่อคุณแม่คะก็ต้องระมัดระวังโตแน่นิดนึงนะคะว่าสิหยุดจักงวดว่าสั่นฮอดมือฮอดเว้นหยุดบ่ได้สันดีเออใจมันตุ่มต่อมๆมันเป็นอยู่บ่สุขคุณพ่อคุณแม่มันต้องมีโตที่ได้เสี่ยงแน่จักหน่อยว่าสั่นเออพอได้ลุ้นว่าสั่นความหมายน่ะใจมันรักว่าสั่นเอออดบ่ได้ก็ต้องระมัดระวังโตแน่จักหน่อยมื้อนี้สี่โมงแลงก็จะฮู้แล้วว่าสิเป็นจังไดนะคะสิได้เฮหรือสิได้ไห้ก็สิรู้พร้อมกันแล้วล่ะคุณพ่อคุณแม่คะแล้วคุณพ่อคุณแม่มีโตในใจไปลงทุนโตใดไปคอมเมนต์มาบอกเซียนส่องนำแน่เนาะถืออกถือใจโตเลขโตเดียวกันบ่สันดีหาหมู่แน่สันดอกเซียนส่องหั่นน่ะมีผู้มักคือเซียนส่องในใจบ่สันดีเออเว้าถึงนะคะแนวทางของปู่ซุ่มเงียบนะคะเซียนส่องกะได้นำเสนอไปเนาะ งวดนี้นะคะสองคลิปนะคะคลิปแรกนะคะเป็นบทสัมภาษณ์ของปู่นะคะสัมภาษณ์ชุดเต็มเลยนะคะทั้งชุดบนแล้วก็ชุดล่างนะคะแต่เนื่องโดยว่าเซียนส่องเบิงเอ่อยอดวิวคนเบิงแล้วนะคะบ่ค่อยมีไผเห็นนะคะหนูก็เลยเอาเลขล่างของปู่ซุ่มเงียบนะคะมานำเสนออีกคลิปหนึ่งนะคะก็เลยรวมเป็นสองคลิปบาที่นี้นะคะมือนี้นะคะเซียนส่องกลับไปเปิดอ่านในไลน์นะคะปู่ทรงโค้งสุดท้ายนะคะมีตัวเน้นตัวย้ำเป็นพิเศษนะคะบอกว่าเลขล่างเนี่ยติดตัวนี้ไว้ในเด้อผู้ใดหยิบจับใดผู้ใดหาได้นะคะติดตัวนี้ไว้หน่อยนะคะปู่มั่นใจแห้งว่า สองตัวนี้ต้องมีมาแน่นอนนะคะงวดนี้ถ้าผู้ใดหยิบจับเลขสองคู่สองหางนี้ไว้ต้องได้เฮแน่นอนว่าซั่นเซียนส่องก็เลยรู้สึกว่าเออเอามาย้ำเตือนคุณพ่อคุณแม่แน่จักหน่อยนะคะเพราะว่ามันมีอีกตัวหนึ่งมีเลขตัวหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาเป็นตัวเน้นที่ปู่ขอเพิ่มเข้ามานะคะบ่แน่ใจว่าปู่ไปได้มาแต่ไสอาจจะเป็นที่ดีที่เด็ดฟันได้บ่หรือจังใดนะคะเซียนส่องก็เลยเอามาเว้าสู่คุณพ่อคุณแม่ฟังในคลิปนี้ทวนตัวเลขของปู่ซุ่มเงียบพร้อมเทิงชุดบนชุดล่างนะคะแล้วกะโตที่ปู่เน้นเนี่ยสองหางแขนๆนี่เป็นเลขหยังเนาะเป็นการทวนกันอีกรอบหนึ่งค่ะก่อนสิเบิ้งเลขล่างนะคะขออนุญาตนะคะทวนชุดบนก่อนเนาะชุดบนนี่นะคะปู่เป็นชุดเก่าเลยนะคะปล่อยครั้งเดียวจบนะคะเน้นตัวใดเป็นตัวนั่นค่ะคุณพ่อคุณแม่อ่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาดูตัวเลขกันเลยนะคะเพราะว่าเวลามันจอดจันแห้งแล้วเนาะ อ้าวนี่เบิ่งชุดบนก่อนค่ะ หามีผู้บ่เห็นคลิปแน่กำลังหาแนวทางของปู่ซุ่มเงียบแน่นะคะก็จะได้เอาไปเบิ่งเอาไปประกอบการตัดสินใจเนาะ สำหรับชุดบนของปู่ซุ่มเงียบนะคะประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกแปดค่ะ เลขบนนะคะปู่ซุ่มเงียบไฮโตเด่นไผเสือไปเมื่อยไปแลนนะคะไฮมากคือเลขศูนย์กับเลขสาม เด่นมากคือเลขสามนะคะเด่นสามร่องศูนย์หละบอกง่ายๆเนาะ บาที่นี่ไฮลักลอยมากนะคะหลักลอยในงวดนี้ของปู่ซุ่มเงียบนะคะเป็นเลขสามกับเลขสี่ค่ะ ส่วนเลขหลักสิบบนนะคะเป็นเลขหกกับเลขแปด หลักหน่วยบนค่ะเป็นเลขศูนย์กับเลขสามนะคะงวดเมื่อกี้ปู่ซุ่มเงียบแตกสามตัวเด้อคุณพ่อคุณแม่ย้ำกันก่อนนะคะหาลืมข้าวกันแล้วนะคะงวดเมื่อกี้ปู่ซุ่มเงียบนะคะโอเวอร์แมนแตกซองตัวบนขออภัยค่ะขออภัยแต่ว่าปู่บอกว่านี่ลักลอยสูตรนี่ละเออ มันถืองวดเมื่อกี้นะปู่ก็เลยเอาลักลอยยึดลักอันที่มันแม่นนะคะคิดว่างวดนี้เลขสามตัวบนนี้ไก่ว่าสั่นอาจจะอยู่ในนี้ละคุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาเบิ่ง ให้เลขสามตัวมาทั้งหมดแปดหางนะคะ สามหกสาม สามหกศูนย์ สามแปดสามแล้วก็สามแปดศูนย์ค่ะ อ่า หลักลอยเลขสี่ก็มีสี่หกสาม สี่หกศูนย์ สี่แปดสามแล้วก็สี่แปดศูนย์ค่ะ ส่วนโตของปู่ซุ่มเงียบนะคะเน้นไปที่เลขสามหกสามแล้วก็สามแปดสาม สี่หกสามแล้วก็สี่แปดสามค่ะ เบิ่งจากเลขสามตัวแล้วพ่อจะเดาออกนะคะว่าจับคู่บนนะคะปู่จะเน้นตัวใดเนาะปู่จับคู่บนนะคะสองตัวบนมาให้ทั้งหมดสี่คู่สี่หางค่ะ สามเอ่อหกสามเนาะหกสามแปดสามหกศูนย์แปดศูนย์นะคะเน้นหนักเป็นพิเศษไปที่เลขหกสามแล้วก็เลขแปดสามค่ะ ส่วนข้างล่างนี่ก็คือเลขไม่มาด้วยกันนะคะก็คือศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ สี่มาได้แต่จะไม่มากับศูนย์ ศูนย์มาได้แต่จะไม่มากับสี่ว่าสั่นอ้าวนี่คือชุดบนเด้อคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอก่อนนะคะ สวยงามอยู่เป็นตะคือเป็นตะแตกอีกอยู่ปู่ซุ่มเงียบก็ได้เนาะ อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะอ่ะบาทที่นี่นะคะ มาเบิงชุดล่างนะคะที่ปู่ปล่อยตองวด ก่อนนะคะเดี๋ยวเซียนส่องจะเว้าสู่ฟังว่าปู่เน้นโค้งสุดท้ายเนี่ยล่างอย่างเดียวสองหางเป็นเลขอะไรนะคะ นี่นี่คือชุดล่างนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ รัฐบาลไทยชุดล่างนะคะของปู่ซุ่มเงียบงวดหนึ่งมีนาคมสองห้าหกแปดค่ะ ล่างเด่นไปที่หนึ่งกับสองว่าสั่น ถ้าใจฟันเม็ดเดียวเด่นแห้งที่สุดคือเลขสองค่ะ จับคู่มานะคะในตอนนั้นนะคะเลขเด่นสี่คู่เนาะและก็เลขกันสองอ่ะหนึ่งหางนะคะก็คือ มีเลขเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดหนึ่ง แปดสอง กันไปที่สองเก่าค่ะ ในตอนนั้นนะคะปู่เน้นพิเศษไปที่เลขเจ็ดสองและก็เลขแปดสองเนาะ สั่งหาหยิบจับลอตเตอรี่เลยละเออมือต่องวดผู้ละคุณพ่อคุณแม่นะคะคำนวณแล้วปู่มั่นใจแห้งนะคะบอกให้หยิบลอตเตอรี่และก็ข้างล่างนี่ก็คือเลขบ่มาน้ำกันนะคะเลขล่างก็คือสี่ศูนย์ศูนย์สี่เหมือนเดิมนะคะ อ่า บาทที่นี้นะคะโค้งสุดท้ายนี้นะคะปู่กำชับเป็นพิเศษอย่าลืมเด็ดขาดว่าสั่นติดไว้แน่หาได้หยิบจับได้ติดไว้จักหน่อยแน่นะคะมั่นใจมากๆมั่นใจแห้งๆนะคะสำหรับเลขล่างเนาะ ปู่บอกว่าอัดหนักนะคะโค้งสุดท้ายนะคะล่างอย่างเดียว สองเจ็ดเจ็ดสองต้องหาให้ได้เออแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ห้าเจ็ดเจ็ดห้าค่ะติดไว้หน่อยไม่เสียใจแน่นอนว่าสั่นปู่ซุ่มเงียบว่า อ่า กับแนเดอร์จ้าเพิ่นไหล่างมาเพิ่นกะเอ่อเว้าถึงสูตรของปู่ซุ่มเงียบก็ค่อนข้างเป๊ะนะคะถ้าบอกล่างก็เป็นล่างบอกบนก็เป็นบนแต่ว่าปู่ให้มาก็อย่าลืมกลับไว้หน่อยนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็กันเผื่อกันพลาดหน่อยสักนิดนึงก็แล้วกันเนาะ อ่า เดี๋ยวเซียนส่องจะเฮ็ดดอกจันไว้ก่อนนะคะสำหรับปู่เน้นหนักเป็นพิเศษคือเลขตัวนี้ นี่ค่ะ เพิ่มล่างมาหนึ่งหางจากชุดหลักชุดเดิมนะคะเพิ่มมากก็คือเลขห้าเจ็ดเนาะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็โค้งสุดท้ายนะคะเน้นย้ำเป็นพิเศษนะคะหาให้ได้หาให้พ่อถ้าเจอแล้วฝ้าวคุบเอาว่าสั่นเลขเจ็ดสองกับเลขห้าเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ลองพิจารณาเบิงนี่คือตัวเน้นพิเศษในงวดนี้ล่างอย่างเดียวของปู่ซุ่มเงียบค่ะ คุณพ่อคุณแม่มักบ่มักจังใดลองพิจารณาเบิงนะคะมักกะจัดขัดกะพานหนละเออปู่ก็มีความมั่นใจเต็มเปี่ยมอยู่แล้วนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะก็บ่แม่นเทวดานะคะพ่อสิรู้อนาคตนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ลองตัดสินใจดูนะคะมักเป็นตะคือก็ค่อยลงทุนเนาะถ้าบ่มักบ่เป็นตะคือเฮากะผ่านไปก่อนจอบซ่อมไปก่อนว่าป๊าด สิแม่นแท้บ่สิมาอีหลีบ่เนาะเอาไว้ลุ้นก็ได้นะคะบ่ลงทุนก็ได้เนาะ สัญจรพร้อมหั่นละคุณพ่อคุณแม่เอออะไรก็เกิดขึ้นได้คือว่านะคะ อ่ะนี่ก็คือที่ดีที่เด็ดนะคะโค้งสุดท้ายคลิปนี้ที่เซียนส่องเอามานำเสนอถ้าบ่นำเสนอก็ย่านพลาดย่านออกนะคะ ปู่เน้นมาป่านนี้ห้ามาสองเจ็ดกับห้าเจ็ดนี่ว้ายเซียนส่องเลยสิบ่มีหลักฐานนะคะ เพราะว่าชุดตองงวดที่ให้มาเลขล่างมันบ่มีเลขห้าเจ็ดปู่เพิ่งมาฟันธงโค้งสุดท้ายนะคะ ก็เลยขอเน้นย้ำนะคะ มัดรวมนะคะ ถือว่าเป็นการทวนตัวเลขปู่นำนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เอาไปพิจารณากันอ่ะผู้ใดติดตามปู่ซุ่มเงียบนะคะ ถ้าชื่นชอบไปยิบไปจับเซียนส่องก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคนสมดังปรารถนา คุณพ่อคุณแม่เออยังบ่จบดีมือนี่ค่ะนะหลังจากจบคลิปนี้เซียนส่องมีที่ดีที่เด็ดนะคะ ล็อกเทวดาวสันได้วงในมาได้ล็อกวงในมาตัวเดียวนี้นะคะ บอกเลยว่าฟันตัวเดียวหางเดียวแค่นๆนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปถัดไปว่าจะฟันตัวใด คุณพ่อคุณแม่ห้ามพลาดเด็ดขาดเขามาเบิ่งเขามาเอาแนวทางพร้อมนะคะ คลิปนี้ขอจบไปก่อนเดี๋ยวสิบ่ทันเวลานะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ